สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของหุ้นสามรัฐนะคะ ประจำวันที่ สิบสี่ มิถุนายน หกห้า เนาะ ตัวเด่นก็คือ ห้า กับ แปด นะคะ อังกฤษนะ อังกฤษตัวเด่นก็คือ ห้า กับ แปด ตัวรองก็คือ หนึ่ง กับ สอง นะคะ ห้า กับ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สี่ ห้า เจ็ด แปด หนึ่ง แปด สาม แปด ห้า แปด เจ็ด แปด แปด เนาะ รูดตัวเด่นเราเด้อ ตัวรองก็คือ หนึ่ง กับ สอง นะคะ ก็ หนึ่ง สอง หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า สอง สาม สอง สี่ สอง เจ็ด สอง เก้า สามตัวก็ ห้า แปด หนึ่ง ห้า แปด สอง ดูเขียนซ้ำกันจะออกอันนี้ละมั้งนี่ หนึ่ง ห้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า เนาะ แปด หนึ่ง สอง ด้วยเด้อ ต่อไปเป็นเยอรมนี เยอรมนีตัวเด่นก็คือ แปด กับ ศูนย์ ตัวรองก็คือ สี่ กับ เจ็ด วันนี้เน้น แปด นะคะ รูด แปด เด้อ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด หก แปด เก้า ศูนย์ ก็ ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า สี่ ก็ สี่ สอง สี่ สาม สี่ หก สี่ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด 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 แปด เจ็ด เก้า หก แปด ศูนย์ สาม แปด หก สี่ แปด เจ็ด ศูนย์ สี่ เจ็ด เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปเป็นรัสเซีย รัสเซียตัวเด่นก็คือ แปด กับ หนึ่ง ตัวรองก็คือ เก้า กับ เจ็ด แปด หนึ่ง แปด สาม แปด เจ็ด แปด แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า เก้า สาม เก้า สี่ เก้า เจ็ด เก้า แปด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด หนึ่ง เก้า ห้า เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม ห้า เจ็ด หนึ่ง เนาะ วันนี้เป็นเลขคี่นะนี่ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ทั้งสามแนวทางเนาะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้กับช่องน้ำเพชร พารวยด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ วันนี้มาดึกมากเลยเนาะ